เกมนี้มันสุดๆ น้องสองวิภาวียังคงเหนียวเหมือนเดิม เจอกับคิมยอนคยองแรงดีไม่มีตก สวัสดีค่ะทุกคนจบกันไปแล้วนะคะสำหรับเกมการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้นะคะ ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้เป็นการพบกันระหว่างทีมฮุนไดแคปิตอลเจอกับฮึงกุกไลฟ์พิงค์สไปเดอร์นั่นเองค่ะ ซึ่งน้องสองวิภาวีของเราก็อยู่ในทีมฮุนไดแคปิตอลนะคะ ส่วนทีมฮึงกุกไลฟ์พิงค์สไปเดอร์ก็มีอดีตกัปตันทีมชาติเกาหลีอย่างคิมยอนคยองนั่นเองค่ะ ในการแข่งขันครั้งนี้นะคะทุกคนน้องสองได้ลงเล่นเป็นตัวหลักตั้งแต่เซตแรกเลยนะคะ แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ขึ้นตบสักเท่าไหร่ค่ะ ในส่วนของเกมรุกนั้นวิภาวียังไม่ได้โชว์ skill เท่าที่ควรนะคะ เพราะเหมือนกับว่าน้องจะต้องไปช่วยเกมรับซะมากกว่าค่ะ ในเซตแรกทางฮุนไดพยายามเล่นบอลเร็วนะ ก็จะมีอีดาฮยอน มีฮโยจินที่ทำผลงานในเซตนี้ได้ดีมากๆนะคะ และทางฮุนไดเองก็บล็อกดีมากเลยทีเดียวค่ะ ถือว่าเป็นเซตที่ทางฮุนไดเล่นดีนะ สามารถเอาชนะทางฮึงกุกไลฟ์ไปได้ในสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า นั่นเองค่ะ พอมาเซตที่สองเนี่ยนะคะทุกคนทีมของฮุนไดเนี่ยรู้สึกว่ารับบอลไม่ค่อยดีค่ะ ตัวลิเบโร่ก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหานะ โมเมนตัมมันก็เหมือนสับเปลี่ยนเลยนะคะ ตอนเซตแรกเนี่ยฮุนไดมาดีมาก เอาชนะทางฮึงกุกไลฟ์ไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า อย่างที่ต่ายบอกไปนะ แต่พอมาเซตที่สองค่ะ มันเหมือนกับว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนกันหมดเลยนะในเซตที่สองเนี่ยตัวเซตเซตไม่ดีเลยค่ะ มีการเปลี่ยนเอาตัวเซตสำรองเข้ามาก็แล้ว แต่ว่าก็ยังคงเซตไม่ดีนะคะ ส่วนตัวตบก็ตบเบาไปค่ะ ตบไปก็ติดเน็ตด้วยนะคะ ส่วนวิภาวีของเราตีแรงนะ แต่ตีไปแล้วบอลไม่ตายค่ะ กลายเป็นว่าทางฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์รับบอลได้ แล้วก็เป็นทางฮึงกุกเนี่ยก็รุกกลับมาเป็นแต้มนั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะ ต่ายมองว่าวิภาวีเนี่ยรับบอลดีมากๆเลยนะ ในเซตนี้นะคะ น้องยังคงความเหนียวเหมือนเดิมค่ะ ส่วนคิมยอนคยองนี่ก็ตัวเก่าค่ะ สามารถที่จะตบเหนือบล็อกได้เพราะความสูงของคิมยอนคยองนั้นนะคะ เธอมองเห็นแล้ว เธอมองเห็นช่องว่างที่จะเอาบอลลงไปแล้วนะคะ กลายเป็นว่าเขาสามารถทำแต้มได้นั่นเองค่ะและจะมีบางช่วงนะคะ สื่อสารกับเพื่อนในทีมไม่เข้าใจค่ะ เลยทำให้เกิดการผิดพลาดในเซตที่สองเนี่ย จะมีช่วงที่ทางฮึงกุกไลท์เนี่ยได้เสิร์ฟมา ปรากฏว่าเสิร์ฟมาแล้วทางฮุนไดเนี่ยไม่รับค่ะ เช็คพลาด คิดว่าบอลจะออกค่ะ เลยกลายเป็นแต้มให้ทางฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ไปนะคะ และในเซตที่สองเนี่ยจะมีจังหวะที่ฮุนไดพยายามจะตบค่ะแต่ไปติดเสาอากาศนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็น่าเสียดายไปมากๆเลยทีเดียวค่ะ และถ้าเพื่อนๆท่านใดได้ชมการถ่ายทอดสดในนัดนี้นะคะ ก็จะรู้สึกว่าตัวเซตเนี่ยไม่ค่อยจ่ายบอลให้น้องสองสักเท่าไหร่นะคะ อันนี้ต่ายก็ไม่ได้ทราบสาเหตุเนาะว่าเป็นเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะยังสื่อสารกันไม่เข้าใจหรือยังไม่มั่นใจในฝีมือของน้องอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่าโมม่าเนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับบอลจากมือเซตค่ะ โมม่าก็ตบดีค่ะ เล่นดีค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ทางเจเลน่าซึ่งเป็นผู้เล่นในทีมฮึงกุกไลท์เนี่ยเขาก็เหนียวมากๆเลยนะ รับบอลตบของทางทีมฮุนไดได้หลายครั้งเลยทีเดียวค่ะ วิภาวีน้องสองของเราเนี่ยนะคะ ในเซตที่สองเนี่ยทำหน้าที่หลายอย่างมากนะ ทั้งรับลูกตบ รับลูกเสิร์ฟ ก็ยังถือว่าทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีเลยทีเดียวนะคะแต่ในเซตที่สองนี้ก็ไม่สามารถที่จะผ่านทางฮึงกุกไลท์ไปได้นะคะ ทำให้แพ้ทีมฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ไปด้วยสกอร์ สิบสองต่อยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ มาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเซตแล้วนะคะ ตอนนี้นะ แต่ละทีมได้คนละหนึ่งเซตแล้ว เรามาดูกันเซตที่สามต่อค่ะวิภาวีในเซตที่สามเนี่ยยังคงความเหนียวเหมือนเดิมค่ะ และในเซตนี้เนี่ยก็ยังบล็อกได้ด้วยนะคะไม่พอเท่านั้นนะ ลูกเสิร์ฟของวิภาวีเนี่ยก็สามารถที่จะกดดันคู่แข่งได้ดีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ จะมีบางช็อตนะคะที่ได้เสิร์ฟติดต่อกันหลายลูกเลยนะ จากน้องสองวิภาวีนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะคิมยอนคยองก็ยังสามารถที่จะทำลายเกมรุกของทางฮุนไดได้ เหมือนเขามองเกมออกนะ ด้วยความเก๋าของเขาอย่างที่ต่ายบอกไปนะคะ ในเซตที่สามเนี่ย คิมยอนคยองตบมาหนักๆเลยนะคะ เลยได้เป็นแต้มไปหลายช็อตอยู่เหมือนกันค่ะ ทางผู้เล่นต่างชาติเจเลน่าเนี่ยก็เล่นดีมากๆนะ รับบอลตบ รับบอลเสิร์ฟได้ดีค่ะ ทำให้ทางฮุนไดเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นลำบากเช่นเดียวกันค่ะ คะแนนของทางฮุนไดมีจังหวะที่นำฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ด้วยนะคะ นำหลายแต้มเลยทีเดียวนะ แต่สุดท้ายไม่สามารถปิดเซตนี้ได้ค่ะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยนะคะนำมาเลยเอ่อห่างกันประมาณ ห้า แต้มเลยนะ ในช่วงที่สกอร์มาถึง สิบแปดต่อสิบสาม ซึ่งทางฮุนไดเนี่ยได้ สิบแปด พิงค์สไปเดอร์ได้ สิบสาม แต่สุดท้ายค่ะ ก็โดนไล่บี้มาเรื่อยๆ จนเป็น สิบแปดต่อสิบหก พิงค์สไปเดอร์เนี่ยก็มาเก็บ แปด แต้มรวดติดติดกันเลยนะคะ แปด แต้มรวดเลยนะ จะมีจังหวะที่เหมือนกับสื่อสารกันไม่เข้าใจของทางฮุนได วิภาวีเนี่ยก็คิดว่าบอลจะออกก็เลยปล่อยไปทำให้ทางฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์เนี่ยก็ไล่มาแล้วก็จนนำไปเลยนะคะ ในเซตที่สามนี้นะ สุดท้าย ทางฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ก็สามารถปิดเซตนี้ไปได้ค่ะ จังหวะที่ต่ายชอบมากๆของเซตที่สามเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่น้องสองรับลูกตบของคิมยอนคยองได้ ซึ่งเจ๊คิมเขาตบมาแรงมากๆนะ แต่น้องสองก็ยังรับได้ค่ะ แล้วสุดท้ายพอโมมาจะรุกกลับไปโมมาก็ตบแรงมากเหมือนกัน แต่เจ๊คิมเองก็รับได้เหมือนกันนะคะ ถือว่าเป็นจังหวะที่มันมากๆเลยทีเดียวค่ะ สุดท้ายแต้มนี้ก็เป็นของทางฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์นั่นเองค่ะ หลังจากจบแต้มนี้เนี่ยโค้ชก็เรียกคุยเลยนะคะ ประชุมกันเลยทางฮุนไดนะคะ ต้องเรียกมาติวกันสักหน่อยค่ะ แต่สุดท้ายในเซตที่สามนี้ก็ไม่สามารถที่จะผ่านทางฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ไปได้ก็แพ้ให้กับทางเจ๊คิมเข้าไปนั่นเองนะคะ ด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ค่ะ เรามาดูกันเซตที่สี่นะคะ ในเซตนี้ฮุนไดมาดีขึ้นค่ะเหมือนกับแก้เกมได้จับทางได้มากขึ้นนะคะฮุนไดนำอีกเช่นเดียวกันนะมา สิบหกต่อสิบสอง นะคะ เซตนี้มันมากๆนะ แล้วก็เป็นทางทีมฮุนไดค่ะ สามารถที่จะกลับมาเอาชนะฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ได้ จนตอนนี้กลายมาเป็น สองต่อสอง เซตแล้วนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต่ายมองว่าการเล่นของทางฮุนไดเนี่ยเขามีการจับทางได้ค่อนข้างเร็วนะ อะไรที่เป็นความผิดพลาดเนี่ยเขาก็มาแก้ไขในเซตที่สี่นี้ได้หลายจุดเหมือนกันนะคะ โค้ชก็มีการแนะแนวมีการบอกนะคะ มีการกระตุ้นนักกีฬาอยู่ตลอดเวลานะคะ ทำให้ทีมฮุนไดเนี่ยเอาชนะทีมฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์มาได้ค่ะ สองต่อสอง เซตแล้วนะคะ ตอนนี้ โอ้โห มันแล้วก็ลุ้นกันสุดๆเลยค่ะ เรามาดูกันในเซตที่ห้านะคะในเซตนี้นะคะ ก็จะมีจังหวะที่คิมยอนคยองพลาดเองเหมือนกันนะคะ คือตีบอลออกไปเองก็มีค่ะทำให้ทางฮุนไดเนี่ยกลับมาเป็นฝ่ายนำนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยโค้ชของทาง Pink Spider ก็ขอเวลานอกเรียกประชุมกับเด็กในทีมเลยค่ะ สุดท้ายทางคิมเนี่ยก็ยังนิ่งกว่า แข็งแรงกว่า แข็งแกร่งกว่าค่ะและประกอบกับทางฮุนไดเนี่ยมีตีติดบล็อกไปด้วยนะคะ ซึ่งเป็นทางน้องสองวิภาวีติดบล็อกไปหนึ่งครั้ง ทางโมม่าเองตีบอลไปก็ติดบล็อกอีกหนึ่งครั้งนะคะ จึงทำให้ฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์เอาชนะทีมฮุนไดไปได้ด้วยสกอร์ สิบห้าต่อสิบสอง นั่นเองค่ะ สรุปผลการแข่งขันทั้งห้าเซตนะคะ ฮุนไดแพ้ให้กับทีมฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์นะคะ ไปด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบสองต่อสิบห้า นั่นเองค่ะ โดยภาพรวมต่ายมองว่าทั้งสองทีมนี้มีความสูสีกันมากๆนะ แม้จะมีคิมยอนคยองอยู่นะคะ แต่ว่าต่ายเชื่อว่าถ้าน้องสองปรับตัวเข้ากับทีมได้มากกว่านี้ มีการส่งบอลให้น้องได้รุกบ่อยกว่านี้นะคะ เชื่อว่าจะทำคะแนนได้ดีกว่านี้อย่างแน่นอนก็ต้องให้เวลาน้องสักนิดนึงนะคะ โดยภาพรวมมันมากสนุกมากแล้วก็มีความสูสีกันมากๆเลยทีเดียวค่ะ แฟนๆวอลเลย์บอลคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ